กฏแห่งกรรมเรื่อง ของฟรีไม่มีจริงเป็นคนหรือมนุษย์ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรฟรีเราเกิดมาเป็นคนหรือว่าเป็นมนุษย์กันแน่ ความโลภเป็นกิเลสตามธรรมชาติของมนุษย์ ถ้าจะรู้จักกับมันและควบคุมมันได้ มันก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับตัวตนของเรามากนัก แต่ถ้าเราไม่รู้จักมันเลย มันก็จะสร้างปัญหาให้กับตัวเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อันความโลภนั้นก็คือ ความอยากได้เอามาเป็นของของตน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกามเป็นเรื่องของวัตถุสิ่งของเกียรติยศชื่อเสียง เมื่อคนโลภได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็จะคิดว่าตนเองได้กำไร และไม่คิดว่าจะมีอะไรต้องสูญเสียไป ยิ่งถ้าคนโลภได้สิ่งใดมาฟรีๆโดยไม่ต้องลงทุนใดๆก็จะยิ่งดีอกดีใจเพราะคิดว่ามีโชคได้สิ่งของนั้นมาฟรีๆ โดยไม่ต้องชดใช้ในภายหลัง ซึ่งถ้าจะมองอย่างผิวเผินก็ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น ในความเป็นจริงแล้วถ้าให้มองอย่างลึกซึ้งก็จะพบได้ว่าบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่จะได้มาฟรี โดยไม่ต้องลงทุนใดๆหรือไม่ต้องชดใช้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าจิตใจที่โลภนั่นเองที่จะได้รับผล เพียงแต่ว่าเป็นผลโดยทางอ้อมและเป็นผลในรูปแบบที่อาจจะคาดไม่ถึงก็เป็นได้การที่คนเราได้สิ่งใดมาโดยที่ไม่ต้องลงทุนอย่างสมเหตุสมผลนั้น จัดว่าเป็นการได้มาที่ถูกต้องหรือเป็นธรรม จึงไม่มีผลอะไรจะตามมาอีกในภายหลัง เหมือนกับการซื้อของที่เราได้จ่ายเงินออกไปแล้วอย่างถูกต้อง แต่การที่เราจะได้อะไรมาฟรีหรือเพียงลงทุนเล็กน้อยแต่ว่าได้กำไรงดงามนั้น จัดว่าเป็นการได้มาที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรมก็ต้องมีการชดใช้ ซึ่งการชดใช้นี้จะต้องมีความคุ้มกับสิ่งที่ได้มาฟรีนั้นด้วย การชดใช้นี้จะอยู่ในลักษณะเป็นความทุกข์ยากลำบากที่จะตามมาในภายหลัง เช่นคนที่เก็บของมีค่าที่ตกหล่นได้ แล้วนำไปขายเอาเงินมาใช้จ่ายเอง ซึ่งจิตใจของคนที่เก็บของได้นั้น ก็จะมีความดีอกดีใจอยู่ส่วนหนึ่งหรือพึงพอใจกับสิ่งที่ได้ของฟรีนั้นมา ซึ่งมันก็จะทำให้ติดใจและอยากที่จะได้ของฟรีๆเช่นนี้มากยิ่งขึ้นไป ซึ่งนี่ก็คือความโลภที่เพิ่มขึ้นซึ่งความโลภของคนเรานี้ถ้ามีมากมันย่อมที่จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนมากในภายภาคหน้าแน่ๆ เช่น ทำให้ต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้ทรัพย์สินมากๆโดยไม่จำเป็น หรืออาจจะทำให้เกิดการทุจริตเช่นคดโกงหรือลักขโมยคอร์รัปชันเพื่อให้ได้ทรัพย์สินมาใช้จ่ายอย่างที่เคยได้รับมาฟรีๆ และเมื่อทำได้ก็จะได้ใจและทำยิ่งขึ้นไปจะหยุดได้ยากยิ่ง จนในที่สุด ก็จะเกิดเป็นความประมาทจนถูกจับได้ และถูกลงโทษในที่สุด หรือเช่นคนที่เคยได้ของฟรีมาจนเคยตัว ก็ย่อมที่จะเกิดความเกียจคร้านมากขึ้น ถ้าต้องมาทำงานเพื่อแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรม จึงทำให้ไม่ชอบทำงานหนักๆหรือเป็นคนที่หนักไม่เอาเบาไม่สู้ แล้วก็จะส่งผลให้ชีวิตของตนนั้นตกต่ำไม่เจริญ แล้วก็อาจจะคิดหาทรัพย์ในทางที่ไม่ดีไม่งามได้ เช่นจากการเล่นการพนันหรือจากการประกอบอาชีพที่ทุจริตซึ่งก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนขึ้นมาในภายภาคหน้าได้เหล่านี้ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมาอย่างตามอกตามใจ โดยไม่สอนไม่ฝึกให้ลูกทำงานบ้าง ก็เท่ากับว่าทำร้ายลูกๆนั้น คือทำให้ลูกได้ของฟรีมาจนตลอดจนเกิดความเคยตัวเคยชิน ซึ่งก็จะส่งผลให้ลูกนั้นเป็นคนเกียจคร้านเอาแต่ใจตัวเองไม่รับผิดชอบและใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซึ่งเป็นนิสัยที่ไม่ดีเมื่อโตขึ้นมา ก็จะมีแต่ปัญหาและความเดือดร้อนล่ำไป แต่ถ้าพ่อแม่รู้จักเลี้ยงดูลูกให้ลูกรู้จักคุณค่าของสิ่งต่างๆที่จะได้มาว่ามันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรมเสมอ เช่นต้องทำงานบ้านเพื่อจะได้เงินไปซื้อค่าขนม หรือต้องเก็บหอมออมริบเอาเองจึงจะมีเงินมาซื้อของเล่นที่ตัวเองต้องการ หรือของใช้ที่อยากได้นั้น ก็จะทำให้ลูกนั้นเป็นคนขยันประหยัดมัธยัสถ์อดทนไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ซึ่งเป็นนิสัยที่ดีงามก็จะส่งผลให้ลูกนั้นมีอนาคตที่ดีงามตามไปด้วยเมื่อโตขึ้น ของฟรีเป็นของอันตราย ดังนั้นถ้ามีใครมาให้อะไรเราฟรีก็จงอย่าโลภไปอยากได้ของเขาจนเกินไป โดยไม่มีเหตุผลเข้ามาในการให้นั้นเพราะเมื่อเราได้ของฟรีมา เราก็จะต้องชดใช้อย่างแน่นอนในภายหลัง หรือไม่เราอาจจะต้องถูกหลอกให้รับของฟรี แต่ว่านั่นอาจจะเป็นเหยื่อล่อเท่านั้นให้เราต้องสูญเสียทรัพย์สินในภายหลัง หรือต้องเดือดร้อนในภายหลังอย่างมากมายก็เป็นได้เมื่อได้ของฟรีมาจะทำอย่างไร ให้ไม่มีผลเลวร้ายแก่เรา ซึ่งมีหลายวิธี อย่างแรกถ้าเป็นสิ่งของที่ไม่จำเป็นเช่น ของที่เก็บได้หรือไปแย่งชิงมาหรือเบียดเบียนคนอื่นมาก็ต้องคืนเขาไป แต่ถ้าหาคนรับคืนไม่ได้ก็ต้องหาทางบริจาคให้แก่สังคมต่อไป แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีผู้บริจาคหรือให้สิ่งของที่จำเป็นมาฟรี เราก็ต้องรู้จักใช้ถ้าบริจาคต่อไปได้ก็ให้บริจาคต่อไป ถ้าจะต้องใช้ก็ต้องตั้งจิตตั้งใจสำรวมรำลึกบุญคุณของผู้ที่ให้นั้น และสัญญากับตนเองว่าจะทำความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณของผู้ที่ให้สิ่งต่างๆที่บริจาคนั้น หรือทำความดีตอบแทนสังคมนี้ รวมทั้งเมื่อจะใช้สอยสิ่งของที่ได้รับมาฟรี ก็ต้องระมัดระวังจิตอย่าให้เกิดความโลภหรืออยากได้มากยิ่งขึ้นมาครอบครองจิตใจของตน คือต้องทำจิตใจให้รู้จักพอ พอใจในสิ่งที่ได้รับมานั้น ก็ต้องรู้จักใช้ให้ถูกต้องด้วย เช่นไม่นำมาใช้ในทางที่ผิดหรือไม่จำเป็น รู้จักประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ของฟรีที่ได้รับมาฟรีนั้น จะไม่เกิดผลเลวร้ายแก่ตัวตนเองได้ เพราะเราได้มีการชดใช้ด้วยการทำความดีเพื่อตอบแทนอย่างเป็นธรรม หรือมากกว่าสิ่งของที่ได้รับมาด้วยแล้ว สรุปได้ว่าบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่จะได้มาฟรีโดยไม่ต้องชดใช้อย่างยุติธรรม ซึ่งการชดใช้นี้ก็คือการได้รับความทุกข์ยากลำบากมากขึ้น จากการที่จิตของคนที่ได้ของฟรีนั่นเองที่เลวร้ายลง คือมีความโลภมากยิ่งขึ้น เกียจคร้านมากขึ้น หรือทำทุจริตได้ง่ายขึ้น แต่ทำความดีได้ยากขึ้น ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้ชีวิตของคนที่ได้รับของฟรีบ่อยๆนี้ ไม่มีความเจริญอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งนั่นหมายถึงความทุกข์ยากลำบากในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเราได้สิ่งใดมาอย่างถูกต้องและเป็นธรรม ก็จะส่งผลให้จิตใจของตนเองนั้นสะอาดและดีงามขึ้น อันจะส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้คำว่ามนุษย์และคนมันแตกต่างกันคำว่ามนุษย์กับคนนั้นมีความหมายไม่เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจคำทั้งสองคำนี้แล้ว เราก็จะรู้จักว่าเรานั้นเป็นคนหรือว่าเป็นมนุษย์กันแน่ คือคำว่าคนหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งของโลกใบนี้ที่ทำอะไรอะไรไปตามสัญชาตญาณที่มีมาแต่กำเนิด เช่นไม่รู้จักใช้สติปัญญา ไม่รู้จักควบคุมตัวเอง ชอบใช้กำลังในการแก้ปัญหา ไม่รู้จักความกตัญญูกตเวที ไม่รู้จักกิริยามารยาทที่ดี สมสู่กันตามความรู้สึกเฉพาะหน้า ไม่มีความเมตตากรุณาเหล่านี้ ถ้าสัตว์ชนิดที่มีลำตัวขนานกับโลกใบนี้ ก็เรียกได้ว่าสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าตั้งตัวตรง ก็เรียกว่าคน แต่คำว่ามนุษย์หมายถึงผู้มีจิตใจสูง คือมีใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย หรือสูงกว่าคนขึ้นไปอีก เพราะมีคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ ซึ่งคุณธรรมของความเป็นมนุษย์นั้นก็ได้แก่ความกตัญญูกตเวทีความมีเมตตากรุณาความสำรวมในกามการมีกิริยามารยาทที่ดีงาม การรู้จักควบคุมตัวเองและรู้จักใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆคนเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่เนื้อสมองมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น เมื่อเทียบกับร่างกาย เมื่อมีสมองมากจึงทำให้คิดได้มากและซับซ้อนขึ้น ซึ่งนี่เป็นเหตุให้คนนั้นรู้จักคิดค้นและพัฒนาวัตถุต่างๆขึ้นมามากมายบนโลกนี้ จนเกิดเป็นความเจริญอย่างเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่เพราะว่าคนนั้นไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี มีความรู้ที่ถูกต้อง และควรรู้ในเรื่องของชีวิตว่า เราเกิดมาทำไม อะไรคือสิ่งที่สูงสุดที่ควรได้รับ และจะได้โดยวิธีใด จึงทำให้คนนั้น ดำเนินชีวิตไปตามสัญชาตญาณดั้งเดิมซึ่งก็คือสัญชาตญาณของสัตว์เดรัจฉาน ที่รู้สึกว่ามีตัวเองอยู่ เมื่อมีความรู้สึกว่ามีตัวตนเองจึงทำให้เกิดความเห็นแก่ตัว คือเมื่อเกิดความรักหรือพอใจก็พยายามที่จะแสวงหาหรือเอาเข้ามาเป็นของตัวตนเอง เมื่อเกิดความโกรธหรือความไม่พอใจ ก็พยายามที่จะทำลายให้หายไปจากตัวตนเอง จึงทำให้ความเจริญของคนนั้น เกิดปัญหาตามมามากมายจากความเจริญนั้นเช่น ปัญหาอาชญากรรมปัญหาสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรม ปัญหามลพิษปัญหาภัยธรรมชาติปัญหาโรคระบาดที่ร้ายแรง ปัญหาความอดอยากขาดแคลนปัญหาการเอารัดเอาเปรียบกัน และปัญหาสงครามเหล่านี้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เองที่นำมาซึ่งความเดือดร้อนหรือวิกฤตการณ์ให้สังคมของคนโดยรวมอย่างเช่นที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ การพัฒนาของคนนั้น จะเป็นการพัฒนาไปตามสัญชาตญาณของสัตว์ จึงทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย แต่ถ้าคนนั้นจะรู้จักพัฒนาจิตใจของตนเองให้สูงขึ้นกว่าสัตว์ คือให้กลายมาเป็นมนุษย์ที่มีใจสูง ก็จะทำให้การพัฒนาวัตถุ เดินไปอย่างถูกต้องคือไม่เกิดปัญหาจะมีแต่ช่วยให้เกิดความปกติสุขแก่สังคมและโลกใบนี้ได้ อันจะนำสันติภาพมาให้อย่างยั่งยืน สิ่งที่จะช่วยพัฒนาจิตใจของคนให้สูงขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้นั้นพื้นฐานที่ต้องอาศัยก็คือศาสนามาช่วยโดยการปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กให้รู้จักว่าชีวิตนี้ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันรู้จักให้อภัยกันรู้จักเสียสละไม่เห็นแก่ตัว ไม่ทำอะไรตามอำเภอใจ ไม่ล่วงละเมิดชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่ใช้กำลังในการแก้ปัญหา ไม่ลุ่มหลงสิ่งเสพติดต่างๆไม่ฟุ่มเฟือยมีความขยันอดทน มีความสำรวมระวังในการใช้วาจา มีความสามัคคีเหล่านี้ ก็จะทำให้คนนั้นก้าวพ้นจากความว่าคนมาเป็นมนุษย์ได้ แต่ถ้าจะให้เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ได้ จะต้องอบรมให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในชีวิตว่าชีวิตของตนนั้นและทุกคนนั้นเกิดมาเพื่อทำหน้าที่อันได้แก่ หน้าที่ในการดูแลรักษาร่างกายนี้ หน้าที่ในการดูแลครอบครัวสังคมประเทศชาติ หน้าที่ในการดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน้าที่ในการรักษาสันติภาพให้แก่โลกใบนี้ และหน้าที่ในการดับความทุกข์ของจิตใจตน เมื่อคนมีความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แล้ว สันติสุขก็จะบังเกิดแก่มนุษย์ทุกคน และสันติภาพก็จะบังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ จึงขอฝากให้เราทุกคนได้เอาไปคิดว่า เรานี้เป็นมนุษย์กันแล้วหรือยัง หรือว่ายังเป็นแค่เพียงคนที่เป็นเพียงสัตว์ชนิดหนึ่งที่เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานทั่วไปเท่านั้น เพื่อที่จะได้รู้สึกตัวและหันมาพัฒนาตนเองให้สูงขึ้น ดีขึ้น จนกลายมาเป็นมนุษย์ที่หมายถึงสัตว์ที่ประเสริฐอันจะทำให้ได้รับสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้รับกันต่อไปนั่นเอง บทธรรมบรรยายโดยเตชะปัญโยภิกขุ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ